เซ็นรับรองแนวเขตให้เพื่อนบ้านไปแล้วค่ะ แต่ปรากฏว่าโฉนดที่ดิน สอง แปลงไม่ตรงกันต้องทำยังไงดี ปกติแล้วเนี่ยเวลาที่มีคนยื่นเรื่องรังวัดเนี่ยแล้วถ้าการรังวัดครั้งนั้นเนี่ยมันมีการเปลี่ยนหลักเขตที่ดินปักหลักเขตที่ดินเพิ่มเติมหรือเปลี่ยนเสาต้นไหนไปเนี่ยนะคะ แน่นอนว่าโฉนดที่ดินที่จะมีการอัปเดตนะคะที่มันตรงกับเสาที่ปักไปเนี่ยจะเป็นของคนที่ยื่นเรื่องขอรังวัดนะคะ เพราะฉะนั้นไม่แปลกค่ะที่ที่ดินของคุณเนี่ยโฉนดของคุณมันจะไม่เป็นเหมือนกับที่เพื่อนบ้านเป็น เพราะมันจะเป็นได้ก็ต่อเมื่อคุณต้องเอาที่ดินของคุณเนี่ยไปทำการอัปเดตด้วยการยื่นเรื่องขอรังวัดด้วยเหมือนกับที่เพื่อนบ้านเขารังวัดที่ดินนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าคุณเช็คดูแล้วนะ แต่ปรากฏว่ามันไม่ถูกต้องจริง ๆนะคะ หมายความว่าตอนที่เขามารังวัดก็อาจจะบอกคุณอีกอย่างหนึ่งแต่ปรากฏว่าพอไปออกโฉนดที่ดินแล้วกลับกลายเป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะ สิ่งที่คุณจะสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้นะ คือการที่คุณจะต้องไปยื่นเรื่องขอรังวัดเช่นเดียวกันค่ะ ยื่นเรื่องรังวัดณตอนนั้นเลยค่ะที่คุณรู้ว่าที่ดินของคุณเนี่ยมันไม่ได้เป็นไปตามที่ตกลงกันไว้นะคะ วิธีการนี้เนี่ยก็จะมีช่างรังวัดออกมารังวัดที่ดินคุณ แล้วคุณก็สามารถที่จะนำชี้ในแนวเขตที่ดิน ที่คุณรู้ว่าเป็นที่ดินของคุณนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ตรงกับที่คุณได้เซ็นรับรองแนวเขตไว้กับเพื่อนบ้านก็ตาม แต่นั่นคือวิธีการแก้ปัญหาค่ะในกรณีที่โฉนดที่ดินของเพื่อนบ้านเนี่ยมันไม่ได้ตรงกับที่ตกลงกับคุณไว้ตอนที่คุณไปเซ็นรับรองให้เขาค่ะ นี่คือวิธีการแก้ปัญหาค่ะ